อ่ะสวัสดีกันด้วยนะฮะนี่อยู่กับเกม Apex นะทุกคนเราจะมาเล่นกันนะฮะแต่ว่าผมเล่นไม่เก่งนะผมเพิ่งเคยเคยเล่น ครั้งนี้เลยอ่ะงั้นก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะ จะเป็นยังไงก็รับชมกันด้วยกันนะทุกคน ถ้ามีการแหลกหรืออะไรกระตุกก็ขออภัยด้วยฮะตอนนี้โปรแกรม NVIDIA มันไม่แคปหน้าจอเกมไม่รู้ทำไม มัน เป็นยังไงไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงฮะผมหาวิธีไม่ได้ ให้เรารับของกันเถอะเออ รับของจะไปให้รับของเลยแบบปอบเจ้าสื่อเลย เอ้ยจะเริ่มแล้ว เล่นตัว ผมเล่นตัวอะไรไม่ค่อยจะเป็น ตัวนี้แล้ว กัน
Ready to go.
ตัวอะไรไม่รู้ฮะน่าสนใจดี
If you are with me, I'm with you.
Listen and fight.
ดูของตัวเองไม่ได้หรอ ไม่ได้ก็ไม่ดูดูไม่ได้ก็ไม่ดูเห็นไหมผมไม่เคยเล่นเลยทุกคนผมไม่รู้สีนี่
This is your champion.
ไม่เคยเล่นเลยอะฮะ โอ้ champion squad อืมเก่งไม่เบานี่ ลงไหนอะเพื่อน เพื่อจะพาเราลง ตรงไหนไม่รู้พาลงไป
I say we land here.
เอาเล
Get ready, moving up.
ยลง ไปเลยตรงไหนไม่รู้พาลงมาแล้ว พาลงเมืองด้านหน้านะฮะ เราจะตายหรือเราจะอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ไม่ไม่ค่อยเป็นนะทุกคน
Hostile right here.
เนี่ยผมถนัดตัว F มากเลย ไม่มี ไม่เกาะ
Could be some loot here. I'll let you know.
มีอะไรเก็บหมดอะตอนนี้
Attention. First blood.
ตัวนี้ดีกว่ามั้ง
The battle happens quick.
มีส โคปด้วยอะ
Be ready.
เออ นี่ไม่ได้วะ
Round one.
ไม่ใช่หรอก
Beginning ring countdown.
สไนเปอร์ก็ไม่น่าใช้
The next ring is quite far.
มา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  ไม่ได้ใช้อ่ะ มันเดินลงมาไหม ไม่มีของอะไรให้เราไหม มีเมดิกแดงหมวกเออ ไหนก็ได้หมวกอ่ะ ดูกระสุน ปืนนี้มัน ก็น่าจะแรง มันแรงทุกปืนเลยถ้าเรายิงดีนะทุกคน ปืนพกทั้งเกมยังได้เลยเกมนี้ เฮ้ยเกาะฟ้าเยี่ยมเลย ได้ไม่ได้ แต่งหมดหรือว่า โอ้สูตรแดงไม่ค่อยมี อะไรต้องแพ็คโอ้
Extended heavy mag here.
โอ้ปืนนี้ดีกว่า
Got a hop up here. Select fire.
อะไรไม่รู้เราเก็บไปก่อน ใช้ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
Attention. There is a new kill leader.
New kill leader, go and watch out.
เพิ่มพกใช่ไหม
Hostile close.
เฮ้ยเราเจอเกาะม่วง เยี่ยม
One minute, the ring is far.
เล่นอาจจะลายตาหน่อยนะทุกคน
Forty-five seconds, rings far.
ก็เล่นไม่เป็น เด้อ เจอคนอยากเจอแค่ สักตี้ เจอสักตี้เอ๊ะ ไม่ใช่ อ้าทำไมมันไม่ไปอ่ะ ไม่ใช่ไงอ่ะ เดี๋ยววะ รับแพ็คไม่เอาไม่เอา เกาะม่วงเหรอ มันได้เกาะม่วงมาเหรออุ้ยดี อ๋อกด คิว ค้าง
Keep eyes on the new kill leader.
Ring movement in progress.
I can see that the ring's moving on the map.
อ่าหนูไปด้วยไม่ได้ ด้วย อ่า ดีแล้วมันไม่มีตกแบบเจ็บ ถ้าแบบเจ็บนี่ผมร้องไห้นะ มันสไลด์อย่างเงี้ย
Care package being delivered.
เดินธรรมดาก็ได้
Incoming care package. I love loot.
อ่ะไม่ถึง มันระยะสั้นว่ะ
New kill leader appointed.
แดงให้
New kill leader, eyes out for 'em.
ใส่ได้นี่ ไม่เอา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 หมดอะตอนเนี้ย ใส่ได้เอาหมด โอ้ยนี่ไงของของของ ใส่หมดไม่ว่าเลย
Open supply bin over here.
ใส่ ใส่เป็นพกได้ เยี่ยม
Attention. There is a new kill leader.
Portal's ready. New kill leader.
Using grapple.
เพื่อทำมิติให้งั้นเข้าไปเลยแล้ว ไม่เสียเวลา วันและคืนติดลมมันเดินไป
Using grapple.
Target over there.
นี่คน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Shooting.
อุ้ยเหี้ย ขึ้นโดน
They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shields.
หยิบปืนพกไปก่อน อ๋อตรงหมอกเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่โดน ยังใช้ตัวนี้ไม่เป็นเลย
Opening fire on the enemy.
น็อก
Reloading. Enemy taken down.
This way, let's go.
Reloading.
ไป
Took out an enemy.
ตัวหนึ่งก็ยังดี
Nice work. Be proud. New kill leader. Watch for them.
แล้วนี่
Round two. Beginning ring countdown.
Repairing my damages. Look at the map.
เดี๋ยว
The next ring is far.
น้ำก่อน
Attention, delivering replicator.
Got a replicator coming in.
ตีเรายังไม่ได้ใช้เลยหายไปเลยเดียววะ
I am taking fire, friends.
โอ้ยเหี้ย
Healing up.
Fire. Reloading.
ล็อก
Enemy taken. Oh no. There is an airstrike on our position. Watch out.
I'm getting hit up.
เฮ้ยเชี่ยเปิดอันตินี่ว่ะ
I have been down.
Contact with enemy. Healing up. Eyes are open though.
หายแล้ว
Recharging my shield.
เพื่อนมันชุบอยู่ไล่ยิงชุบเอ้ยอย่ามองหนูอย่างนั้นสิเราเป็นคนน่ารัก
The ring's closing in a minute. We're not close. I downed an enemy. Hostile right there. Getting shot at. Contact with hostile.
ไม่ได้
forty-five seconds.
เออเออรีเทิร์นกลับบ้านเลยเนี่ยตื่นตื่นเมื่อกี้โดนระเบิดแล้วปั๊มยาอยู่อ่าฮะเพื่ออัพได้ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ฮะเอาไว้สั้นๆเด้อไม่ค่อยมีเวลาเด้อตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวเปิดกล่องซะหน่อยมาตึงตึงตึงปิ้วเอออย่างที่ผู้คนเห็นนะฮะเราก็ที่ไหนเราก็ใส่ใส่ไปนะทุกคนมีอะไรให้ใส่ก็ใส่ใส่ไปอ่ะเปิดอีกอันนะก่อนจบคลิปแป้งแป้งแป้งทองไม่ออกเลย skin ปืนวันนี้ไม่รู้คืออะไรใส่หมดอะตอนนี้ คืออะไรอะใส่หมดอะ อ๋อ เป็นเงินเหรอ เอาหมดแล้ว อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วกดติดตามกันด้วยนะ เอาไว้เจอคลิปใหม่ฮะ คลิปหน้าเด้อ เวลาไม่ค่อยมีเด้อตอนนี้ เอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ บาย แป๊บหนึ่ง ไม่ได้จบสักทีวันนี้ อ่าไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บายเด้อ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย